สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีที่พนักงานสอบสวนสภ.คลองห้ายื่นคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหารวมเก้าสำนวนประกอบไปด้วยนายพรหมสรวีระธรรมจารีนายแซมซาแมส นายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน นายณัชนนท์ไพโรจน์นายสิริชัยนาถึงนายชาติชายแกดำนายพานุพงษ์จาดนอกและนางสาวปนัดดาสิริมาศกุล รวมถึงทางด้านนายธนพัฒน์กาเพ่ง ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเก้าคนด้วยกัน ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเนี่ยนะครับ ของวันดังกล่าว ผู้ต้องหาได้มีการไลฟ์สดเผยแพร่วิดีโอ ภายในห้องผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ไม่เคยถูกควบคุมตัวลงบน เฟซบุ๊ก นะครับ ก็คือมีการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก นั่นแหละนะฮะ ผ่านทางกลุ่มสาธารณะที่ใช้ชื่อว่าทะลุฟ้า แล้วก็มีการขีดเขียนข้อความลงบนฝาผนังห้องดังกล่าว มีขนาดตัวอักษรเล็กและใหญ่ ข้อความบางส่วนแสดงออกถึงการดูหมิ่นเหยียดหยามหรือทำให้ศาลถูกเกลียดชัง รายละเอียดเนี่ยนะ ก็ปรากฏตามสำเนาบันทึกรายงาน กรณีผู้ต้องหาประพฤติตนไม่เรียบร้อยภายในศาลและไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของศาลนะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลมีคำสั่งตั้งสำนวนเป็นคดีละเมิดอำนาจศาลคดีอาญาหมายเลขดำที่ลสหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็มีกำหนดไต่สวนคำร้องในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเอาละครับคุณผู้ชมครับ โทษหนักนะฮะ โดนโทษหนักแล้วนะครับสำหรับ เพนกวินกับพวกถูกตั้งสำนวนละเมิดอำนาจศาลไลฟ์สดเขียนกำแพงในห้องขัง ดูนะฮะ พฤติกรรมการกระทำก่อนหน้านี้หลายคนคงเห็นไปแล้ว ว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะ ทำอะไรก็ ไม่เกรงต่ออำนาจไม่เกรงต่อข้อกฎหมาย ที่ เป็นบทบัญญัติเอาไว้ ทำอะไรก็ตามอำเภอใจแล้วก็อ้างสิทธิเสรีภาพนี่ครับแต่ไปกระทำในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของศาล ก็ถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมตั้งสำนวนละเมิดอำนาจศาล รอเมื่อศาลพิจารณาไต่สวน ยี่สิบเอ็ด กันยายนมาดูว่าโทษของทั้งเก้าคนนั้นจะถูกดำเนินการอย่างไรต่อไป นี่เป็นเรื่องราวนะครับที่นำให้คุณผู้ชมนั้น ได้รับรู้รับทราบกับบรรดากลุ่มแกนนำที่ออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับ